เอาล่ะ สวัสดีนะครับทุกคนกลับมาอีกครั้งกับ Channel PunzaHoney ครับ อยู่กันอีกครั้งกับเกม Bloons TD ภาค 6 นั่นเอง ในวันนี้เดี๋ยวเราจะทำการลุยด่าน Advanced Challenge กันที่มีชื่อด่านว่า Jimothy48 Challenge เป็น Hard Alternate Bloon Rounds นั่นเอง ให้เล่นด่านอะไรไหนดูกดด้วยบลูนลบลง 40% ให้เล่นด่าน 30 ด่านเดียว ให้เล่นได้ 1 ตัว มีเงินให้ 50,000 ห้ามขายด้วย แปลว่าคำตอบ น่าจะเยอะแยะอยู่และทุกตัวเป็นพลางตัวครับ นั่นหมายความว่าเราต้องเล่นตัวที่สามารถตีพลางตัวเป็น แต่เท่าที่ดูจาก choice ผมดูจากตรงนี้เลยก็ได้ ว่าใครตีพลางตัวได้ มันเป็นเลอบินใช่ แต่หลังจากเลอบินมันมีนี่อยู่ แป๊บนึงนะ ผมหาก่อน ใครที่ตีพลางตัวเป็น อ้าว เอ๊เจ้านี้ไม่น่าใช่เพราะเงินไม่น่าพอ ผมไม่เจอ <laughs> ผมอาจจะยังมองอะไรพลาดไปหน่อย ผมไม่เจอคนที่ตีพลางตัวเป็น นิดหนึ่งถ้าเจ้านี้ให้ tier 5มาเป็น ผมไม่เจอนะ ความยากของด่านนี้คืออันนี้นี่เอง แต่ engineer น่าสนใจ ขอดูซิ ว่าศัตรูคืออะไร แต่มันคือตัวเดียวแบบ อ๋อ เป็นเหล็ก เป็นตัวเหล็กทั้งนั้นเลย อุ้ย มาซ้ายขวาด้วย พลังชีวิตมีแค่นั้น หรือว่าเราต้องกด skill เอาเพื่อเพิ่มพลังชีวิต blah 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 อะไรอย่างงี้ มีใครเพิ่มพลังชีวิตให้กับเราได้บ้างเนี่ย มีแต่ตัวเหล็กทั้งนั้นเลยอะแล้วเป็นเหล็กพลัง อ๋อ นี่อะดิ ชัวร์ ผมพอรู้แล้วว่าเราต้องเล่นยังไง ผมว่าคำตอบคือเจ้านี่ ศัตรูมันมีแค่นี้ มันมีเหตุผลที่มันให้พลังชีวิต 5 ครับ มันไม่ได้ให้พลังชีวิต อย่างอื่น ผมลองเฉยๆนะ ผมลองเฉยๆนะ ผมลองเฉยๆ สิ่งที่ลองใช้คือ ดาบกายสิทธิ์เอ้ย ให้มันออกมาให้หมดก่อน ให้มันออกมาให้หมดก่อน แต่เราต้องกดหลายหลายคลิกอยู่เหมือนกันอะ หมดยังอะ หมดแล้วมั้ง ไปเร็ว ดาบไป จึ๊ก กลายเป็นสีเหลือง แล้วก็ ระเบิด perfect สุดยอด สมองล้ำ งงใช่ไหม เดี๋ยวผมอธิบายให้ คือไอ้เจ้าตัวฮีโร่ไม่ใช่สิ เจ้าตัว bomb shooter คนเนี้ยเขามีความสามารถหนึ่งอย่างครับ ในตัว tier 5ของเขานะ เขาจะมีความสามารถก็คือ เมื่อใดก็ตามที่เราสูญเสียพลังชีวิต เขาจะทำ damage ระเบิดทั้ง map ให้เราหนึ่งครั้ง เนี่ยพอเราโดนปุ๊บระเบิดตูมเลย มันจะประมาณนี้ แล้วเราก็ใช้สิทธิประโยชน์ของด่านนี้ที่แบบ เป็นพิเศษนั่นคือไอ้เจ้าดาบปักอันนี้ครับ เราต้องคลิกมัน 20 กว่าครั้ง ผมใช้คำว่า 20 กว่าครั้งนะ แล้วมันจะเอาดาบออกมา แทงไปที่ตัวที่อยู่หน้าสุด คือถ้าเรายอมรับ damage ตรงๆจากเจ้าตัวเหล็กอะยังไงมันเกิน 5 อยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเราใช้ดาบอันเนี้ยปักมันเข้าไปทีนึงอะตัวที่มันออกมามันจะกลายเป็นสีเหลือง และสีเหลืองอะพลังโจมตีของมันคือ 4 พลังชีวิตเรามี 5 โดน 4 เราไม่ตายไง มาตัวสุดท้ายออกมาแล้ว โอเค ปักจึ๊กเหมือนเมื่อกี้เลย แล้วตัวสีเหลืองตัวแรกเข้าปุ๊บ ใช้ความสามารถระเบิดทั้ง map ชนะ ล้ำนะ เฮ้ยผมชอบนะ เฮ้ยไอเดียด่านนี้ผมชอบนะ ใช้ได้ ไม่ธรรมดา ด่านนี้ผมไปมากกว่านี้ไม่ได้ เพราะว่าคำตอบน่าจะมีอย่างเดียว หรือมันมีคนอื่นอีกอะ แต่เท่าที่เราดูคุยกันมาตอนแรกอะคือมันไม่มีใครที่ตีพรางตัวเป็นเลยไง และด่านเนี้ยปัญหาคือตัวพรางตัวครับ แต่มันไม่เจอว่าแบบ ใครมันทำได้อะ ผมก็เลยแบบเอ้ยมันก็อุ้ยได้เหมือนกันด้วย <laughs> โชคดีหรืออะไรเนี่ย ผมก็เลยแบบเฮ้ยเจ๋งอะที่เราเจอคำตอบในรูปแบบแบบเนี้ย คือเขาเว้นเอาไว้อะเขาเว้นคนที่สามารถที่จะตีพรางตัวเป็นเอาไว้ ถ้ามันไม่ให้ wizard ถ้ามันให้ wizard เป็น tier 5มานะ มันจะมีความสามารถแฝงในการระเบิดทำลายพรางตัว ไอเนี้ยถ้ามันให้มามันจะได้แต่มันไม่มี เจ้านี่สายกลางอ่ะจะทำให้มองเห็นพรางตัว mortar ต้องเป็น tier 3 tier 3สายล่างถึงจะมองเห็นอันนี้สายกลาง สายกลาง สายล่าง สายบนต้องมากกว่านี้ถึงจะได้ สายกลางถึงจะตีเป็น น้ำแข็งต้องสายบน เจ้านี้ไม่เป็นด้วยตัวเองอยู่แล้ว เจ้านี้ไม่เป็นด้วยตัวเองอยู่แล้ว เว้นแต่จะมี tier 5สายบน เจ้านี่ใช้ความสามารถพิเศษอะพอได้ บุมแรงไม่ได้แน่นอน เจ้านี่ต้องเป็นสายล่าง tier 2ถึงจะได้ ดูวิด ถ้ามาในรูปแบบนี้ต้องมีสายบน tier 5หรือสายกลาง tier 5ถึงจะสู้ได้นะ วิเลจ ถ้าเป็นสายบน tier 5มาให้ก็จะเป็นคำตอบเหมือนกัน Engineer ก็ไม่ไหวเพราะมันแยก2ทาง ไอ้เจ้านี้ก็ไม่ได้เพราะมันต้องเล่นสายนก แต่นกก็ถูกปิดเอาไว้แบบเต็มที่ต่อให้เป็นนกยังไงก็ชนะไม่ได้เพราะว่ามันต้องทำลายเหล็กได้ Super Monkey มันเหมือนจะเก่งนะแต่เขาตีพังตัวไม่เป็นจริงๆให้วิเลจมาก็จริงแต่ว่าไม่ได้มีใครอื่นที่แบบว่าไปด้วยกันได้เลย ประมาณนั้นนั่นเองอะรู้เขารู้เราอะด่านเนี้ยพอเจอปุ๊บชนะวิฮิว จบเกมครับผม คลิปนี้จะเป็นคลิปสั้นๆ เพราะว่าถ้า Advanced Challenge เราสามารถชนะได้ไวจะสั้นมาก แล้วก็ให้ทุกคนได้เอาไปใช้เป็นวิธีการชนะกันนะครับ โอเคครับประมาณนี้ เอาล่ะ ทุกคนก็ถ้าชอบคลิปนี้กันนะครับ อย่าลืมจะกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆที่จะมาต่อจากนี้นั่นเอง ส่วนการเล่นในครั้งนี้ ผมบันซ่านี่คงต้องขอขอบคุณในการรับชมมากๆเลยนะ แล้วก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้าครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม